สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของตี๋ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมตี๋เพชรยนต์ในช่องรถมือสองครับพิเศษการันตี by ตี๋ครับ วันนี้นะครับมี ฮอนด้า Civic นะครับ ตัว fb นะครับ มาแนะนำให้ลูกค้านะครับ หนึ่งจุดแปด เป็นตัว E นะครับ บอกเลยว่า Honda Civic คันนี้ใครกำลังมองหาตัว Civic fb อยู่คันนี้ถือว่าตอบโจทย์สวยงามมากๆนะครับ ดูล้อเดิม ยางเดิม ดูไฟครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกหน้าคู่นะครับ บอกเลยว่า Civic fb คันนี้กริบมากๆนะครับ เดี๋ยวดูยางนะครับ ดูล้อแม็กนะครับ เดิมๆเลยนะครับ แล้วดูสีตัวรถนะครับ รถเหมือนเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ สวยๆหล่อๆเลยเราสตาร์ทเครื่องให้ดูกันแล้วนะครับ ฟิล์มนะไม่พอใจในวันรับรถเรามีติดให้นะครับ กระจกเดิม Honda ทุกชิ้นนะครับ ดูนะครับ น็อตเหมือนเดิมแบบแอร์เย็นมากครับวันนี้ ดูครับลำโพงแอร์ฟังชัดนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เราดูกัน แสนเจ็ดนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ดูนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับลูกค้า รถไม่มีช้ำนะครับ ข้างในบนเพดานใหม่กิฟดูนะครับ เบาะหนังนะครับ ดูนะครับรถดูรายละเอียดกันนะครับ ดูครับคู่มือรถ ป้ายภาษีพรบเรามีให้ครบนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องผู้โดยสาร ดูนะครับ แอร์เย็นหนึ่งข้างหลังเลย มองหา Civic fb ครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ดูนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับ ดูแม้กระทั่งยางครับ ยังใหม่อยู่เลยครับลูกค้า สนใจครับโทรหาผม ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ ตี๋เพชรยนต์เช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อ่าที่เก็บสัมภาระให้ดู สักครู่นะครับ ดูนะครับ งานกิฟมากๆครับลูกค้า ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูเครื่องกันด้วยนะครับ Honda Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี รถปี สองพันสิบสี่ ครับผม ราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เครดิตดีเราก็ดันฟรีดาวน์กันอีกเช่นเคยครับผม นี่ผมสตาร์ทเครื่องรถยนต์อยู่นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ดูนะครับ น็อตฝากระโปรงเช่นเดิมครับ ซุ้มโช้คครับ เป็นอาร์คเป็นแบบไหนครับ ดูคานครับ เป็นไงครับ โอเค ใครอยากได้ใครอยากดูตัวจริงดูรถก่อนนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ เขตเสรีไทยครับ ขออภัยครับ เขตมีนบุรีครับ เสรีไทยครับ กรุงเทพมหานครนะครับ โทรหาผมนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์จัดวิ่งเชนวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน มีแค่คันเดียวนะครับ Civic เอฟ บี นะครับ ถ้าหากจะโอนจองมาก่อนก็ได้ ลองยื่นไฟแนนซ์ก่อนได้ครับ ไม่ผ่านเราไม่ว่ากัน เราคืนเงินจองเต็มทุกจำนวนนะครับ อย่าลืมนะครับ หากสนใจ Civic เอฟ บี คันนี้โทรหาตี ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรตีได้เลย หรือถ้าหากว่า ลูกค้า อยากมาดูตัวจริงก็เข้ามาดูได้ที่เสรีไทยครับ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์นะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับดูและรับฟังคลิปตีจนจบ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมไหม อยากให้ผมรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมไหม คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับช่องตีด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวในครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆครับ